ดวงของชาว ราศีกุมภ์ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่เหมือนมีปาฏิหาริย์นะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะผู้ติดต่อเจรจาการเงินการงานต่างๆประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับนะมีเกณฑ์ที่ ชาวราศีกุมนะครับจะได้รับการช่วยเหลือจาก คนรักของท่านนะครับในเรื่องของการเงินนะครับทำนายว่าชาวราศีกุมนะครับนะท่านจะมีโชคลาภการเงินจากคนรักของท่าน จากบุตรบริวารของท่านนะครับจากลูกน้องของท่านนะครับนะ ใครที่คิดจะออกปากเรื่องการเงินกับคนรักนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับงานด้านคอมมิชชั่นงานด้านเซลล์นะครับงานด้านที่เกี่ยวกับการขายนะครับงานด้านการขนส่งทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับคอมมิชชั่นดีนะครับนะ ใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศนะครับหรือว่าทำงานต่างประเทศอยู่แล้วนะครับทำนายว่างานต่างประเทศนะครับจะส่งเสริมเรื่องการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะฮะใครคิดจะไป ต่างประเทศนะครับไปทำงานทำการต่างๆนะครับทำนายว่าจะไปเจองานที่ดีทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะนะครับ สิ่งที่ท่านลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับเรื่องของการเงินทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงโชคลาภทับกลางตัวนะครับเป็นโชคลาภใหญ่นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงโชคลาภเปิดนะครับและเป็นดวงเศรษฐีนะครับนะดวงเปิดในเรื่องของการเงินโชคใหญ่ ทำนายว่าชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับนะแบบนี้นะครับแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับนะ เขาเรียกว่ามีดวงที่แบบอาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่รู้ตัวได้นะครับแบบนี้นะฮะดีไม่ดีนะครับชาวราศีกุมท่านอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกุมในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกุมภ์นะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา ก็มีไพ่ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับ ไพ่เด่นใบแรกนะครับนะฮะอันนี้อยู่ตำแหน่งทับกลางตัวเลยนะครับก็คือไพ่ เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Ace of Pentacles ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับก็คือลาภลอยนะครับนะฮะ โชคลาภลาภลอยทรัพย์ลาภลอยนะฮะการเงินก้อนใหญ่นะครับนะการเงินที่เป็นหลักล้าน นี่ความหมายของไพ่นะครับนะหลักล้านนะครับวันนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยชัดเจนมากและทับกลางตัวด้วยนะครับนะอันนี้ถือว่า ชาวราศีกุมภ์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทรัพย์ลาภโชคใหญ่ แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้เลยนะครับนะอันนี้เพราะว่าขึ้นในตำแหน่งที่ทับกลางตัวนะครับถ้าตามความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึงว่า จะเป็นโชคลาภใหญ่ที่เป็นแบบเซอร์ไพรส์นะครับนะเป็นแบบปัจจุบันทันด่วนอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับนะ มีไพ่9ถ้วยประกบอยู่ด้วยนะครับนะอันนี้ก็ทับกลางตัวเหมือนกันนะครับนะ ไพ่9ถ้วยหมายถึง พึงพอใจนะครับสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจนะครับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอันนี้ความหมายของไพ่นะครับนะแล้วมาอยู่รวมกันนะครับก็เท่ากับว่า ไพ่2ใบนี้นะครับก็หมายถึง ถ้าชาวราศีกุมภ์ท่านใดนะครับคาดหวังเรื่องของการเงินอะไรเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินจากธุรกิจการงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอยอะไรต่างๆหรือว่าการลงทุนทางด้านการเงินนะครับทำนายว่าชาวราศีกุมภ์นะครับท่านจะมีเกณฑ์ได้ ลาภโชคใหญ่นะครับนะ สิ่งที่ลงทุนเอาไว้นะครับทำนายว่าจะมีผล กำไรดีนะครับนะฮะ คาดหวังเรื่องของการเงินใดๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะอันนี้ถือว่าดวงสุดยอดเรื่องการเงินเลยนะใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนั่นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะดวงการเงินนะครับเปิด นะฮะเป็นดวงโชคลาภเปิดนะฮะเป็นดวงเศรษฐีที่เปิดเลยนะครับแบบนี้นะฮะ ทำนายว่าท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐี หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้เลยนะครับนะอันนี้ และไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The World นะครับไพ่ The World หมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหมายถึง เทพไทยเทวดานะครับ ช่วยเหลือ นะนี่คือความหมายของไพ่นะครับนะก็แปลว่า ชาวราศีกุมนะครับท่านก็มีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่เหมือนมีปาฏิหาริย์เหมือนมีเทวดามีเทพคอยช่วยเหลือเลยนะครับนะ แล้วก็ใครที่นะครับนะ คิดที่จะ ไปออกปากเรื่องการเงินกับคนรักของท่านนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้มีไพ่ เด็กถือถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับ Ace ขอไพ่ Page of Cup นะครับวันนี้นะ ไพ่ Page of Cup นะครับหรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยหมายถึงเซนส์ หมายถึงลางสังหรณ์นะครับหมายถึงสิ่งที่ตั้งใจ ถ้าชาวราศีกุมท่านใดนะครับนะที่คิดที่จะพูดในเรื่องของการออกปากเรื่องการเงินกับคนรักนะครับอยากให้คนรักช่วยเรื่องของการเงินทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับเรียกว่าพูดเจรจาไม่กี่ทีก็สำเร็จเลยนะครับนะ ดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่ เขาเรียกว่าได้การเงินแบบง่ายๆได้ทรัพย์แบบง่ายๆนะครับนะ ไพ่ The World เนี่ยนะครับนะก็คือ อีกอย่างหนึ่งความหมายของเขาก็คือ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับฐานะการเงินดีขึ้นนะครับนะชีวิต ดีขึ้นเรื่องของการเงินนะครับนะแบบนี้ นะฮะ ทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภจากบริวารทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภ จากคนรักจากแฟนนะครับใครที่ยังโสดหน้านี้ถือว่าท่านอาจจะมี ไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจนะครับนะ ที่อุปถัมภ์เรื่องการเงินของท่านได้ด้วยนะครับนะ รวมแบบนี้นะครับก็หมายถึง คนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะหรือว่าที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศนะครับก็ทำนายว่า ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับการเงินดีนะครับทำงานที่ต่างประเทศนะครับประสบความสำเร็จใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศก็ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่คิดจะไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะทำนายว่า สิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรเอาไว้นะครับก็จะสำเร็จผลนะครับนะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จตามคำอธิษฐานของท่านนะครับใครที่ ไปกราบสักการะบูชาไปบนบานศาลกล่าวนะครับทำนายว่า สิ่งที่ท่านบนเอาไว้นะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเลยนะอันนี้นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ 3ถ้วยนะครับไพ่3ถ้วยนะครับบ่งบอกถึงความสำเร็จบ่งบอกถึงความดีใจนะครับนะ นั่นก็แปลว่าชาวราศีกุมนะครับ ถ้าท่านคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานนะครับนะ ก็ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะย้ายงานนะครับทำนายว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้งานอย่างที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับใครที่คิดจะไปดูงานใหม่ๆทำนายว่าท่านจะสอบสมัครงานได้นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนของท่านก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับใครที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับ การขนส่ง งานด้านการเป็นเซลล์นะครับนะงานที่เกี่ยวกับนายหน้านะฮะ ทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับขายที่ขายทางมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับนะเพราะว่าวันนี้ มีไพ่ อัศวินถือไม้เท้ามาด้วยนะครับไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับหมายถึงเซลล์หมายถึงคนที่ทำงานด้านการขนส่งหมายถึงคนที่ทำงานนายหน้าหมายถึงคนที่ทำงานได้คอมมิชชั่นนะครับก็ทำนายว่าชาวราศีกุมนะครับนะท่านก็จะมีคอมมิชชั่นดีนะครับใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านขายรถทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับมีไพ่7เหรียญขึ้นนะครับใครที่คิดจะขายบ้านทำนายว่าจะขายได้ใครที่คิดจะขายรถทำนายว่าจะขายได้ใครที่คิดที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะครับซื้อทรัพย์สินก็ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อนะครับทำสินเชื่อก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ไพ่7เหรียญขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะหมายถึงเงินเก็บแสดงว่าชาวราศีกุมนะครับท่านก็จะมีเงินเก็บและก็มีการที่ จะเอาเงินเก็บเนี่ยไปซื้อสมบัติในสิ่งที่ท่านอยากได้นะครับซึ่งก็จะเป็นเงินสดด้วยนะครับวันนี้นะครับทำนายว่าท่านจะมีเงินสดไปซื้อทรัพย์สินเลยนะครับนะฮะ ดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ใหญ่ดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงที่เป็นโชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเหมือนมี เทพเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับนะดีไม่ดีนะครับชาว ราศีกุมนะครับนะช่วงวันที่ 16-30 กันยายน 2567 นะครับท่านอาจจะได้ รางวัลที่ 1 ก็เป็นได้นะเพราะว่านี่นะครับไพ่การเงินหลักล้านไพ่ความพึงพอใจไพ่เทพขึ้นด้วยนะครับนะอันนี้ไพ่ สมหวังนะครับ3ถ้วยขึ้นด้วยโอ้โหสุดยอดไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะครับความรวดเร็วปัจจุบันทันด่วนนะครับนะอันนี้ไม่แน่ชาวราศีกุมนะครับโชคใหญ่ทับตัวนะครับแบบนี้นะฮะอาจจะได้รางวัลที่1ได้นะครับแบบนี้นะฮะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การลงทุนเรื่องการเงินทำนายว่าดีนะครับ ดวงของชาวราศีกุมนะครับนะเป็นดวงที่ เรียกว่าเป็นดวงที่มีเกณฑ์ได้เงินง่ายเป็นดวงลาภทรัพย์โชคเศรษฐี นะครับดวงเศรษฐีเปิดนะฮะดวงชะตาเปิดในเรื่องของการเงินนะครับหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับนะทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะฮะ เรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ชาวราศีกุมนะครับท่านมีเกณฑ์ที่ อาจจะมีเรื่องเสียเงินให้กับ รถนะครับนะมีการซ่อมแซมรถได้นะครับนะให้ระวังเรื่องของ การซ่อมแซม ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับนะให้ระวังเรื่องของ การมีภาระค่าใช้จ่ายกับ ผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับนะฮะ การซ่อมแซมบ้านก็ขึ้นด้วยนะครับระบบน้ำเสียระบบท่อน้ำทิ้งต่างๆนะครับนะอันนี้ขึ้นมา ระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเรื่องของการเงินการเอาเปรียบเรื่องของการเงินต่างๆต้องระวังให้ดีนะครับให้ระวังเรื่องของการเสียเงินในการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำนะครับนะปั๊มน้ำนะเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะอาจจะมีเรื่องเสียเงินในสิ่งนี้ก็เป็นได้นะครับนะแต่ถ้าใครที่คิดจะไปซื้อใหม่อุปกรณ์พวกนี้ก็ทำนายว่า เป็นการฟาดเคราะห์นะครับเพราะว่ามีการเสียเงินที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ใครที่มาหยิบยืมเงินท่านเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับทำนายว่า ท่านอาจจะถูกโกงเรื่องการเงินจากการหยิบยืมได้นะครับให้แล้วก็ไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะให้ไปยืมไปแล้วก็ไม่คืนคืนยากตามเงินคืนยากนะครับนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีกุม ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่เหมือนมีปาฏิหาริย์นะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะผู้ติดต่อเจรจาการเงินการงานต่างๆประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับนะมีเกณฑ์ที่ ชาวราศีกุมนะครับจะได้รับการช่วยเหลือจาก คนรักของท่านนะครับในเรื่องของการเงินนะครับทำนายว่าชาวราศีกุมนะครับนะท่านจะมีโชคลาภการเงินจากคนรักของท่านจากบุตรบริวารของท่านนะครับจากลูกน้องของท่านนะครับนะ ใครที่คิดจะออกปากเรื่องการเงินกับคนรักนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับงานด้านคอมมิชชั่นงานด้านเซลล์นะครับงานด้านที่เกี่ยวกับการขายนะครับงานด้านการขนส่งทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับคอมมิชชั่นดีนะครับนะ ใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศนะครับหรือว่าทำงานต่างประเทศอยู่แล้วนะครับทำนายว่างานต่างประเทศนะครับจะส่งเสริมเรื่องการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะฮะใครคิดจะไป ต่างประเทศนะครับไปทำงานทำการต่างๆนะครับทำนายว่าจะไปเจองานที่ดีทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะนะครับ สิ่งที่ท่านลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับเรื่องของการเงินทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงโชคลาภทับกลางตัวนะครับเป็นโชคลาภใหญ่นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงโชคลาภเปิดนะครับและเป็นดวงเศรษฐีนะครับนะดวงเปิดในเรื่องของการเงินโชคใหญ่ ทำนายว่าชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับนะแบบนี้นะครับแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับนะ เขาเรียกว่ามีดวงที่แบบอาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่รู้ตัวได้นะครับแบบนี้นะฮะดีไม่ดีนะครับชาวราศีกุมท่านอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะ ใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านซื้อที่ซื้อบ้านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเงินสดด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับชาวราศีกุมในช่วงวันที่ 16-30 กันยายน 2567 นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ คิดที่จะ ไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีกุมนะครับไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีกุมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์การเงินก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ